ยางรถเก๋งหมวดสปอร์ตรุ่นไหนเก็บเสียงได้ดีที่สุดนะครับนะฮะรีดน้ำวิ่งในทางเปียกระยะเบรกสั้นทำได้ดีที่สุดครับเรียงตามลำดับได้ไหมฮะ
เออ อ่า
ข้อแรกนะครับ Yokohama Advan วี
อืม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
อืม
สอง Continental เอ็ม ซี เจ็ด นะฮะ สาม Toyota Proxes Sport ทู
เออ
สี่ Dunlop Sport Max นะครับ ศูนย์หกศูนย์ Plus
อืม ฮะ
อยากทราบเกี่ยวกับยาง Westlake ว่าเป็นยาง tier ไหนแล้วครับ เพิ่งเคยได้ยินและเห็นราคาถูกจนน่ากลัว เอาเว้ย
ก็ tier นั้นน่ะก็ตามราคามันน่ะ
เออ เออ
คือมันก็มันก็ต่ำกว่าทั้งหมดที่คุณพูดมาแล้วกันอ่ะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ tier บนน่ะ
เออ
วี หนึ่งศูนย์เจ็ด รีดน้ำใช้ได้ Max Contact เจ็ด ของ Continental ก็รีดโอเค Proxes Sport ทู ยังไม่ได้ลอง
อืม
เอส พี Sport Max ศูนย์หกศูนย์ Plus อาจจะด้อยกว่าทุกตัวในนี้เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมเลือกณวันที่ยังไม่ได้ลอง
อืม ครับ
Proxes Sport ทู เนี่ย
เออ
ผมจะชอบการรีดน้ำของ เอ็ม ซี เจ็ด
เออ
มาเป็นเบอร์แรก
อืม
อ่าเก็บเสียง อืม
อันไหนดี
เก็บเสียงก็ Max Contact เจ็ด ก็เก็บเสียงดีกว่า รีดน้ำอ่าวิ่งทางเปียกเมื่อกี้บอกแล้วเป็น เอ็ม ซี เจ็ด ระยะเบรกสั้นอืม
อืม
ระยะเบรกสั้นนี่แอบชอบ Yokohama Advan วี หนึ่งศูนย์เจ็ด
เออ
อืม
เอ้
เลือกยากนะโจทย์นี้
อ่าอ่าอ่า
ย choice เนี้ยนะ
ครับ
ถ้าตัด Toyo Proxes Sport ออกก่อนนะ
ครับ
อืมนะฮะ
Max Contact เจ็ด
ประทับใจเลย
อืม
นะ